ค่ะแล้วก็อีกโครงการหนึ่งนะคะที่ทำเพื่อเด็กๆเหมือนกันโดยตำรวจท่านนี้นะคะต้องชื่นชมเหมือนกันเพราะว่างานตำรวจเนี่ยหนักอยู่แล้วนะแต่ว่าก็ใช้เวลาที่มีอยู่ค่ะไปทำกิจกรรมเป็นจิตอาสาร้องเพลงเปิดหมวกเพื่อหารายได้ช่วยเด็กๆในชุมชนควบคู่ไปกับการทำงานตำรวจอย่างมีความสุขโดยที่ไม่บกพร่องต่อหน้าที่ด้วยนะคะไปติดตามกันกับคุณนพขวัญนาคนวลค่ะ
ครับ ครับ
ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่าบอกตัวเองไว้ทุกวัน ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป ยังคงมี
เพราะทนไม่ได้ที่เห็นเด็กๆซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกกันน็อกแล้วเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งทุกเสาร์อาทิตย์สารวัตรวีระตำรวจสืบสวนสภ.กระทุ่มแบนจึงมาร้องเพลงเปิดหมวกในห้างเพื่อหารายได้ซื้อหมวกกันน็อกแจกเด็กในชุมชนค่ะกว่าสิบปีกับอาชีพที่รักสารวัตรวีระทุ่มเททำงานสั่งสมความดีมากมายจนสร้างครอบครัวที่อบอุ่นอย่างภาคภูมิใจค่ะ
รู้สึกดีใจและภาคภูมิใจนะครับที่ได้ทำสิ่งดีๆให้กับสังคมให้กับชุมชนนะครับก็ทำให้พ่อแม่พี่น้องรู้สึกดีๆกับตำรวจครับ
เพียงหกเดือนสารวัตรเก็บเงินซื้อหมวกกันน็อกให้เด็กได้เกือบ สองพัน ใบและสร้างวินัยจราจรช่วยลดอุบัติเหตุในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครสารวัตรวีระคือขวัญใจชาวบ้านไปแล้วค่ะ
ชอบเพราะว่าตำรวจไทยสมัยนี้หาเจ็บนี่หายากแล้วค่ะช่วยเหลือประชาชน
ไม่เคยเห็นตำรวจที่จะมาร้องเพลงนี้ครับผมก็เลยแบบซึ้งเลยครับดีนะครับที่ผมเกิดเป็นผู้ชายนะถ้าผมเป็นผู้หญิงผมขอเป็นแฟนเขาเลยครับ
เองไว้ทุกวัน บอกตัวเองไว้ทุกวัน
สู้ไปกับทุกอาชีพโดยแบรนด์